เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม Idiot TV เหมือนเดิม วันนี้เนื่องจากว่า ใจแม่งอยู่ไม่สุขเว้ยอยากจะเสี่ยงดวง ขอ โอ บี บี อีกสักร้อยกล่องแล้วกัน ผมเชื่อว่าสักวันมันต้องเป็นวันของผมเว้ยแต่มันแค่ยังไม่ใช่ตอนนี้เท่านั้นแต่ผมว่าวันนี้แหละใช่ อย่าพูดพร่ำทำเพลงดีกว่าพูดมากเดี๋ยว ของดีมันจะไม่ออก ขอสิบกล่องก่อนครับ โอ้โห ไอ้เหี้ย แซ่นี่มันขายไม่ได้ราคานะเพื่อน เปลี่ยนมุมก่อน ซอ อ้าวน้ำหนักเกิน ไอ้สัตว์ เนี่ยเมื่อกี้นี้วิงสตาฟแน่ๆ กล่องที่จะถึงอะ แม่งดันมาน้ำหนักเกินแย่ว่ะ โอ้ผมลืมเคลียร์ของในตัวด้วยช่างมันเถอะ นี่ไอจานในหานี่คนแม่งออกมาเกรียนกันเยอะแยะได้แซ่มาอันนึงแซ่แม่งไม่น่าจะมีอะไรที่แพงเลยนะเนี่ย ไอแปดกล่องนี้ไม่เกี่ยวผมจะเอาไปเปิดอันนี้แปดกล่องนั้นผมหาเองอันนี้ผมซื้อมา ไป บูเกม ไม้ผี ไม้ผีมา เฮ้ยมึงได้เครื่องแต่งกายหน่อยดิ เดี๋ยวผมขออันนี้ขอรัวสามสิบเลย เจ๊งกว่านี้แม่งก็ไม่มีอีกแล้วไอ้เหี้ยใครเจ๊งกว่ากูนี่สุดยอดอ่ะมึงหนักอะไรอีกวะ ไอ้สัตว์ เฮ้ยมีสนับด้วยเว้ย เงินเคลียร์ของก่อน เออกดแม่งให้หมดอ่ะไอ้สัตว์ กิฟบ็อกด้วยทองไม่ต้องหวังหรอก เดี๋ยวเหลือห้าสิบกล่องแล้วรัว รัวเลย ดูเชิงก่อนชิมลางก่อนห้าสิบกล่อง ชิมลางนี่ไม้ผียับไอ้เหี้ยเฮ้ยมัฟไอ้เหี้ย แมนกูขอแมนอะอันเนี้ย ห้าสิบกล่องไป แอคสเปีย เหี้ยนี่เอ้ยโบโบมาไอ้เหี้ยมึงชอบขัดใจกูจริงเลย มันจะหนักอะไรนักหนาวะไอ้เหี้ยเปียก เฮ้ยเหี้ยเพชรแพงอยู่ มันไม่ได้หนักหรอกเหมือนของแม่งเต็ม ผมแบกอะไรเยอะแยะวะทิ้งไป ไอ้ที่นี่ที่จับกระต่ายปะวะ ไปสองกล่องทองมาดิ เฮ้ยได้ได้นี่มาเว้ยเอาไปจับบอลกันได้ มาทำที่จับบอลกันนะ กะว่าจะเป็นคลิปสั้นๆไอ้เหี้ยยาวใช่ เอาไปเผื่อใครจะไปซื้อจาน ลุย น่าจะเกลือว่ะ เหี้ยมึงดูของสวมใส่โคตรน้อยสัส ไอ้เชี่ยนี่อะไร โอ้ย เฮ้ย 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 เกลืออีกแล้ว สนับนี่กูยังไม่เคยเห็นอะไรที่มันแพงๆเลยเนี่ย มีไม่มีเคียวบาโฟป่าวะ ลุยปึ้ง ไอ้เหี้ยมัฟรูปะเนี่ยเออ อันนี้อะไรวะเนี่ย เฮียลิงรู้ปะรู้ โอ้ โอ้โห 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 โอ้ โอ้ ยัง มันก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะ คือก็เจ๊งเหมือนเดิมอ่ะ มีมัฟลู ขายได้ สี่แสน หัวร้อนว่ะรู้ละทำอะไร แป๊บนึง เอาละครับหลังจากที่หัวร้อนเนี่ย ต้องสงสัยนะ ผมว่ายืนอยู่ที่ เอ็น พี ซี ตัวเนี้ย ผมจะทำอะไร ผมจะเอาเงินอยู่ประมาณเกือบ สิบ เอ็ม มัดทิ้ง <laughs> โอ้ย ตอนแรกก็ทำเพราะความหัวร้อนแต่พอซื้อของมาละ อืม จะเคลือบมัฟนะสามตัว ซื้อของมาแล้วใจมันสั่นๆตึกตึกตึกไอ้ห่าตอนนั้นเคลือบเจ็ดติดหนึ่ง นี่เคลือบสามกูต้องถูกหวยเลยมั้งเนี่ยกูถึงจะติดอ่ะ ใช่ไหม อ่า อ่า ปะ ปะ ปะปะปะ เริ่มตัวแรกก่อนนะขอเปิดหัวไปก่อน มัฟอยู่ไหนวะ อุ้ยไม่ตกเลยสัตว์เหมือนเป็นลาง ไอ้เหี้ยกดนี้แล้วมันไปเลยปะวะ เนี่ยกดเนี่ยแล้วผมจำได้มันไปเลย อ่าไป โอ้ยเหี้ยล้มเหลวขอโทษ อ่า เหี้ยเอ้ยคนอะไรมันจะทำอะไรเจ๊งไปซะทุกอย่างเลยวะ มาเหอะขอร้องขอร้องมาเหอะไอ้เหี้ย โอ บี บี ก็เจ๊งอะไรก็เจ๊งล่าของก็ไม่ได้หาอะไรเลย ถ้าได้เงินเนี่ยซื้อเคมอได้เลยซื้อได้มาซื้อเคมอไป ฝาก อ๋อขอร้อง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 ไป fuck you สัตว์เอ้ยสัตว์เอ้ยมาใหม่พ่อไงเหี้ยมาใหม่พ่อไงสัตว์มาใหม่พ่อไงทุบแม่งเลยเหี้ยทุบแม่ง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 สัตว์ ไปพอ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับแล้วเจอกันใหม่ถ้ามีตังค์